สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะ นารีเมียฝรั่งออสซี่มาแล้วค่ะ วันนี้นากับสามีก็จะมารื้อต้นไม้ที่รกๆหน้าบ้านนะคะ จะถอนออกให้หมด แล้วเราก็จะซื้อหินมาลง เพราะว่ารกมากเลยค่ะหน้าบ้าน ต้นไม้ก็ขึ้นหนา สามีก็เลยใช้เครื่องดึงต้นไม้ให้ออกทั้งรากทั้งโคน แล้วเราก็จะเกลี่ยดินให้เสมออะค่ะ มาดูกันค่ะ เราถอนต้นไม้ขึ้นมาทั้งต้น แบบถอนรากถอนโคนเลยค่ะ ออกหมดเลยค่ะ ทั้งรากทั้งโคน สามีนาเขาก็จะใช้เครื่องดึงต้นไม้ ค่อยๆดึงทีละต้นนะคะทุกคน ค่อยๆดึงทีละต้นจนกว่าจะหมดสวนนะคะ ค่อยๆดึงทีละต้น ยากมากเลยค่ะ บางต้นก็แข็งแรงมากเลยค่ะ เพราะรากอยู่ลึกมาก เราต้องใช้รถดึงอะค่ะ ช่วยเครื่องทุ่นแรง เนี่ยค่ะ เราพยายามดึงให้หมด เมื่อนากับสามีดึงต้นไม้ออกหมดแล้ว เราสองคนก็ค่อยๆทำความสะอาด เกลี่ยดินให้เสมอกันนะคะ เพื่อเราจะเอาพลาสติกมาปู แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ลงหิน เราไปดูกันเลยค่ะ พลาสติกหนึ่งม้วนที่นาซื้อมาปูก็ราคา เจ็ดสิบ ดอลค่ะทุกๆคน เมื่อเราปูพลาสติกสีดำรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราสองคนก็ขับรถไปซื้อหินกันค่ะ เราไปร้านหินค่ะ เรามาได้ครึ่งทางเราก็มาติดตรงรถไฟบรรทุกอ้อยอะค่ะ รถไฟก็จะนำอ้อยจากฟาร์ม เพื่อไปลงที่โรงน้ำตาลค่ะ แล้วเราก็นั่งดูกังหันลมไปด้วยเลยค่ะ เพื่อคั่นเวลารอรถไฟผ่าน รถไฟผ่านแล้วค่ะ เริ่มเปิดเกตได้แล้ว เราก็ไปต่อกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นโรงน้ำตาลนะคะ ที่รถไฟเขาผ่านมาเมื่อกี้เขาก็จะเอาอ้อยมาลงตรงโรงน้ำตาลเนี้ยค่ะ เราก็มาถึงโรงงานที่เขาขายหินดินทรายที่ครบวงจรเลยค่ะในนี้ เดี๋ยวเราก็จะรอเข้าคิว เราก็ต้องไปจ่ายเงินที่ออฟฟิศก่อนนะคะ เพราะเราซื้อครั้งละครึ่งตันค่ะ ถ้าหนึ่งตันกลัวว่ารถจะพังน้ำหนักเยอะ เราก็ซื้อครึ่งตันก่อนค่ะรอบนี้ แต่เราจะซื้อสองรอบค่ะ จะมีหินหลายสีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ ที่นาเลือกก็จะเป็นหินสีขาวอะค่ะ ส่วนสองกองนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกต้นไม้กิ่งไม้ที่เขาเข้ามาเอาไปบดแล้วเอาไปใส่ในสวนนะคะ เนี่ยค่ะ พวกใบไม้บดหรือต้นไม้บด แล้วก็พวกทราย พวกหิน มีทุกอย่างเลยค่ะ สำหรับทำสวนหรือทำบ้าน แล้วนากับสามีก็เอาหินมาลงในสวนหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้สามีก็ใช้น้ำทำความสะอาดขี้ฝุ่น หรือทรายที่ติดมากับก้อนหิน ก็จะเห็นก้อนหินเป็นสีขาวชัดขึ้นนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เราทำสวนหน้าบ้านเสร็จแล้ว เราอัปเดตสวนใหม่หน้าบ้านสองคนผัวเมียโดยใช้งบไปไม่เกิน ห้าร้อย ดอลค่ะ ทำเองที่เมืองนอกเราทำเองค่ะ ประหยัดเงิน งบไม่เกิน ห้าร้อย ดอลค่ะ ราคาหินสองรอบที่เราซื้อ สามร้อยเจ็ดสิบ ดอล และก็ถุงพลาสติกอีก เจ็ดสิบ ดอล รวม สี่ร้อยสี่สิบ ดอลค่ะ ราคาก้อนหินก็ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ต่อครึ่งตันค่ะ ครึ่งตันก็ ห้าร้อย กิโลนาซื้อไปสองรอบค่ะ เมื่อลงหินเสร็จแล้วเราสองคนนากับสามีเราก็ช่วยกันทำความสะอาดล้างขี้ฝุ่นรอบๆบ้าน เรามาดูค่ะ นาจะถ่ายรูปจากหน้าบ้านให้ทุกๆคนดูนะคะ หลังจากที่นากับสามีได้อัปเกรดสวนหน้าบ้านใหม่ มาดูกันค่ะ สวยไหมคะทุกๆคน นาภูมิใจมากเลยค่ะ เราได้ประหยัดเงินไปเยอะเลย แล้วออกมาสวยด้วยค่ะ คลิปนี้นะขอจบแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ